สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ พบกับแควนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียน สองจุดสองหนึ่ง การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ คลิปที่แล้วใช่ไหมคะ เราสร้างประโยคจากรูปภาพ แต่คราวนี้เราจะมาสร้างประโยคการบวกและประโยคการลบจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือขึ้นมาค่ะ เตรียมดินสอด้วยนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ อย่าลืมยางลบนะคะ และสำหรับบทต่อไปนะคะ แควนจะขึ้นเรื่องใหม่ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือไม้บรรทัดนะคะ นักเรียน นักเรียนเตรียมไม้บรรทัดยาวๆนะคะ ที่มีเซนนะคะ เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้ในการวัดค่ะ สำหรับหน่วยต่อไป วันนี้เรามาเริ่มกันค่ะ พัฒนาความรู้จากรูปภาพ นักเรียนเห็นไหมคะ มีร้านขายดอกไม้ร้านหนึ่งค่ะ ในรูปภาพร้านค้าขายอะไรบ้างคะ ขายดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบ ดอกชบา และก็ดอกทานตะวันใช่ไหมคะ เรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บวก ห้าสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ โดยนำรูปภาพจากร้านค้าค่ะ มาสร้างประโยคกันนะคะ โจทย์ปัญหามีส่วนที่โจทย์ถามและส่วนที่โจทย์บอก เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ มีดอกกุหลาบสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอก สีขาว ห้าสิบสอง ดอก มีดอกกุหลาบสีแดงและสีขาวกี่ดอกค่ะ ได้ไหมคะ ส่วนที่โจทย์ถามหาคือโจทย์ถามหาว่ามีดอกกุหลาบสีแดงและสีขาวกี่ดอกค่ะ คือตรงนี้ และโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่ามีดอกกุหลาบสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอก สีขาว ห้าสิบสอง ดอกค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ มีดอกกุหลาบสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอก ดอกกุหลาบสีเหลืองมากกว่าสีแดง ห้าสิบสอง ดอก มีดอกกุหลาบสีเหลืองกี่ดอก ส่วนที่โจทย์ถามก็คือโจทย์ถามว่ามีดอกกุหลาบสีเหลืองกี่ดอกค่ะ แล้วส่วนที่โจทย์บอกก็คือมีดอกกุหลาบสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอก ดอกกุหลาบสีเหลืองมากกว่าสีแดง ห้าสิบสอง ดอกค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ มีดอกกุหลาบสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอก ดอกกุหลาบสีแดงน้อยกว่าสีชมพู ห้าสิบสอง ดอก มีดอกกุหลาบสีชมพูกี่ดอก ส่วนที่โจทย์ถามก็คือมีดอกกุหลาบสีชมพูกี่ดอก ส่วนที่โจทย์บอกก็คือมีดอกกุหลาบสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอก ดอกกุหลาบสีแดงน้อยกว่าสีชมพู ห้าสิบสอง ดอก แสดงว่าสีชมพูก็ต้องมากกว่าสีแดงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยคการบวกค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ มีตู้ปลาเห็นไหมคะ ปลาทอง ปลาหางนกยูง และปลาเทวดาค่ะ เรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลบ แปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ มีปลาทอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว ตักขายไป แปดสิบ ตัว เหลือปลาทองกี่ตัว เห็นไหมคะ โจทย์บอกอะไร โจทย์ถามหาอะไรคะ ถามว่าเหลือปลาทองกี่ตัวค่ะ แล้วโจทย์บอกอะไรคะ โจทย์บอกว่ามีปลาทอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว ตักขายไป แปดสิบ ตัว ก็คือวิธีลบใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ มีปลาหางนกยูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว ปลาทอง แปดสิบ ตัว มีปลาทองน้อยกว่าปลาหางนกยูงกี่ตัวค่ะ โจทย์ถามหาอะไรคะ โจทย์ถามว่ามีปลาทองน้อยกว่าปลาหางนกยูงกี่ตัวค่ะ แล้วโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่ามีปลาหางนกยูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว ปลาทอง แปดสิบ ตัวค่ะ ให้เปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ ก็เป็นประโยคการลบค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ มีปลาหางนกยูงและปลาเทวดา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว เป็นปลาหางนกยูง แปดสิบ ตัว เป็นปลาเทวดากี่ตัว โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่าเป็นปลาเทวดากี่ตัวค่ะ แล้วโจทย์บอกอะไรคะ โจทย์บอกว่ามีปลาหางนกยูงและปลาเทวดา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว เป็นปลาหางนกยูง แปดสิบ ตัว หน้าต่อไปค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ แควนจะพาสร้างเลยนะคะ นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เขียนลงไปในหนังสือเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ห้าร้อย ลบ สี่ร้อยหกสิบ เท่ากับเท่าไหร่ แควนสร้างประโยคมาก็คือ พ่อของแก้วตามีเงิน ห้าร้อย บาท ซื้อกระเป๋านักเรียนให้แก้วตา สี่ร้อยหกสิบ บาท พ่อของแก้วตาเหลือเงินกี่บาท นักเรียนลอกลงไปเลยนะคะ หรือนักเรียนจะแต่งเองว่า พ่อมีเงิน ห้าร้อย บาท ให้หนูไปซื้อขนม สี่ร้อยหกสิบ บาท พ่อจะเหลือเงินเท่าไหร่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าจะง่ายๆก็คือนักเรียนลอกตามแควนลงไปเลยค่ะ เพราะว่านักเรียนไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหมคะ เราจะได้ไปทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ สามร้อยห้าสิบ ลบ สองร้อยสามสิบ ค่ะ แม่ค้ามีดอกบัว สามร้อยห้าสิบ ดอก ขายไป สองร้อยสามสิบ ดอก แม่ค้าเหลือดอกบัวกี่ดอก หรือนักเรียนจะแต่งประโยคว่าแม่มีเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อดอกไม้ไป สองร้อยสามสิบ บาท แม่จะเหลือเงินกี่บาทแบบนี้ก็ได้นะคะ หน้าต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ข้อหนึ่ง สองร้อยสี่สิบ บวก สามร้อยแปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ แควนแต่งว่าในการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชาย สามร้อยแปดสิบ คน มีนักเรียนหญิงมากกว่านักเรียนชาย สองร้อยสี่สิบ คน มีนักเรียนหญิงกี่คน ตรงนี้เติมยอยักษ์ด้วยนะคะ ลอกลงไปเลยนะคะนักเรียน ถ้าไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ สี่ร้อย ลบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ หนังสือเล่มหนึ่งมีทั้งหมด สี่ร้อย หน้า แก้วตาอ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน้า เหลือหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านกี่หน้า สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในบทนี้นะคะ ก็คือการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ ต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถาม นอกจากนี้โจทย์ปัญหาที่สร้างต้องมีความเป็นไปได้ หรือเกิดจากสถานการณ์ที่เป็นจริงด้วยนะคะ สำหรับงานวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบเอ็ด ถึงหน้า เก้าสิบสาม ค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจบทเรียนที่ครูแอนสอนนะคะ การสร้างประโยคหรือสร้างโจทย์ปัญหาเราสร้างโจทย์ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องสร้างยากหรือยาวเลยนะคะ นักเรียนใช้กิจวัตรประจำวันของเราอย่างเช่น เราจะบอกว่าแม่มีเงินอยู่ สองร้อยห้าสิบ บาท ซื้อผักไป ห้าสิบ บาท แม่จะเหลือเงินเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ก็คือสร้างโจทย์ปัญหาง่ายๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ